จากเรื่องที่แล้วนะที่เราเรียนเรื่องพิกัดทรงกระบอกไป วันนี้มาต่อเรื่องพิกัดทรงกลม <coughs> มากันเลย พิกัดทรงกลมนะคะ ก็จะไม่ใช่อันเดิมละ จะเปลี่ยนละ จะเปลี่ยนเป็นโลเซตาแล้วก็ฟี อันนี้เรียกว่าฟีนะ อืม เรามาดูกัน จุด P นะคะ จะเป็นโลเซตาแล้วก็ฟีนะคะ มาจากไหนล่ะ มาจากไหน อ่ะ โลตัวแรกนะคะ ก็จะมา อันนี้คือโลเนาะ โลตัวแรกนะคะ ก็จะมาจากจุดกำเนิดลากไปยังจุด P ก็จะได้โลตัวแรก ต่อไป เซตาก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือกวาดจากเส้น x นะคะ เป็นมุมที่กวาดจากเส้น x มาถึงนี้นะคะ แล้ว P คืออะไร P ตรงนี้นะคะ ก็คือภาพฉาย โดยจุดนี้นะคะ จะฉายมาจากจุด Z ค่ะ อือฮึ จุดกำเนิดนะคะ มาจนถึง P prime นะคะ ก็คือ R นั่นเองอ่ะ ขออนุญาตเขียนเพิ่มเข้าไปนะ อันนี้ โอเคไหม เส้นนี้คือเส้น R เนาะนะคะ จุด P prime นะคะ ก็จะเขียนได้ออกมาเป็น R เซตาแล้วก็มุมฉากหรือว่าพายส่วนสองนะคะ ย้ำว่ามุมฉากเนาะ หรือเราสามารถมองเป็นพิกัดฉากก็ได้นะ ก็จะกลายเป็น P prime ใช่ไหม x y ศูนย์ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะง่ายกว่า <coughs> และเราต้องจำให้ได้นะคะว่าอันไหนนะคะ จากจุดไหนไปไหน ย้ำอีกทีเนาะ โล จากจุดกำเนิดไปยังจุด P โลนะคะ โลนะ ต่อไปเซตานะคะ ก็คือมุมที่กวาดนะคะ จากแกน x นะคะ ไปจนถึงรัศมี r นะคะ โอเคไหม ซึ่ง เป็นภาพฉายของ P ลงมานะคะ มุมฟรีนะคะ ก็จะเป็นมุมจาก Z อ่ะ Z ไปจนถึง P นะคะ อันนี้ก็คือมุมฟรี โอเคไหม เรามาดู อ่า เรามาดูความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างพิกัดฉากและพิกัดทรงกลมเนาะ อืม ถ้าแปลงจากพิกัดทรงกลมเป็นพิกัดฉาก เราจะใช้สมการ x เท่ากับ โลไซฟีคอสเซตา y เท่ากับโลไซฟีไซเซตา z จะเท่ากับโลคอสฟีอ่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นการแปลงพิกัดฉากเป็นพิกัดทรงกลม ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับโลกำลังสอง <coughs> โอเค ต่อไปเรามาต่อกัน มา ทีนี้นะคะ เราจะมาดูกราฟนะคะ กราฟพิกัดทรงกลมง่ายๆนะคะ อ่ะ กอไก่ โลเท่ากับสี่ เอ้ย โลเท่ากับฟี เอ้ย โลเท่ากับ c เออ <coughs> มาจากพิกัดทรงกลมนะคะ มาจาก x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองนะคะ ก็คือการยกกำลังทั้งสองข้างนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ โอเคไหมอืม ก็คือทรงกลมนะคะ ที่มีรัศมีก็คือ c นั่นเอง ส่วนรูปขอไข่นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะมีความเป็นพิเศษนิดนึงก็จะเป็นเซตาเท่ากับ c นะคะ ก็คือระนาบแบบเป็นแผ่นแบบนี้ โอเคไหม อีกรูปนะคะก็จะเป็นกรวย อ้าว มีกรวยหงายกรวยคว่ำด้วย ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ อ่า เพราะว่า <coughs> ค่าของกรวยก็คือมุมอะไร มุมฟรี อืม แล้วมุมฟรีอ่ะเท่ากับ c ใช่ไหม ถ้า c อ่ะอยู่ในช่วง ศูนย์ ถึงพายส่วนสองก็จะเป็นหงายอย่างนี้ แต่ถ้า c อยู่ในช่วงพายส่วนสองจนถึงพายอันนี้ก็จะเป็นคว่ำนะคะ อืม โอเคไหม